กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกโซเชียลค่ะสำหรับเรื่องราวมิตรภาพดีๆและความปังของทั้งคู่คู่จิ้นสุดฟินอย่างน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์และบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ที่ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ร่วมกันไลฟ์สดขายสินค้า และสามารถทำยอดขายถล่มทลาย ทะลุเกิน เจ็ด ล้านบาทค่ะ หลังจากความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้น้องเบสก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ภาพคู่ และข้อความสุดซึ้งถึงบอสบิ๊กโดยระบุว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชอบส่งข้อความมาหาอยู่บ่อยๆ เราไม่ตอบก็จะโทรตาม คอยช่วยถ่ายรูปถ่ายคลิปไลฟ์ขายของ แล้วเราก็จะบอกว่าคนทำเยอะแล้ว แต่เพื่อนคนนั้นบอกว่างั้นก็อยู่ซื่อๆสิพาเฮดและเราก็อยู่เฉยๆมาตลอด จนเมื่อวานนี้เพิ่งรู้ว่าพวกเราก็ทำได้เหมือนกันนะ ขอให้ความหวังดีที่เธอมีต่อฉัน ส่งผลให้เธอปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปอีกนะ ขอบคุณนะคะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เรียกว่าก็เป็นหนึ่งโมเมนต์น่ารักค่ะแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของบอสบิ๊กที่คอยสนับสนุนน้องเบสให้ทำสิ่งใหม่ๆ จนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
โอเคจ้าจ้า จ้าจ้า
เอ
ป้าดวง้
ย
ป้าดวงดาวของจากบอ
ได้ยินชื่ออยู่ครับ
เอาอันที่เป็นแม่มดแกนแก้วพิเศษแมนถวยแก้ว
อ่ะฮะ อ๋ออ๋อโอเค แล้วสิมาเหรอ
อันนี้เอาภาษาแขกรู้บรู้ยัง
ครับ แล้วสิมาบอก
จะมาเข้าไลฟ์
อ๋อ
แต่ว่าหาคิวกลางวันเพราะกลางคืนแกมีไลฟ์ติดไลฟ์
เออแต่ว่าคนขอนี่ตีมันสิปฏิเสธได้เหรอ
ก็ไม่ได้เนาะ พูดไม่ได้เด้อเขาติดคิวติดหมดแล้ว
ระ ระดับ ระดับคุณเบสขอเนาะ
เขาขอมาว่าได้ไหม
อืม
ปกติไม่ได้เดี๋ยวค่ะเพราะว่ามัน อันนี้ก็อาจจะเดี๋ยวดูคิวให้
อ่า
อืม
อันนี้เป็นบอสเบสอันทักมาขอกะอ่าอ่าปฏิเสธบ่ได้เลย
ไม่ได้เลย ปากไม่ได้จริงไม่ได้เลย
เอ้ยเนาะ
ก็ต้องเอาตามนั้น
พรุ่งนี้แล้วทุกคนได้อย่าลืมไปอ่าไปเตรียมกดนะบอสเนาะ
อืม
สินค้าราคาแบบบอกเขาเลยว่าถูกใจแน่นอน
อืม
มีหลายแบรนด์มีหลายอันที่มานะเริ่มยังม่วงเหรอครับบอสมืออื่น
เที่ยง
เที่ยงเป็นต้นไปทุกคนอย่าลืมมารอกดตะกร้าช่วยบอส ทั้งสองด้วย บี แอนด์ บี เจอกันจ้ะ
ถ้าทำหรอก ตอนแรกนางก็ไม่เชื่อว่าจะทำ กระพ้านั่งเห็ด บีบอันคือภาษาไทยภาษาอีสานคือบีบคอทำทำก่อนจะพาทำโอเคทำก็ทำถ้าเชื่อใจฉันก็ต้องทำ กระทำ อืม ใจดีนะคือแบบผมพาทำอะไรนะก็ทำ คนเชื่อใจกันไปล่าพระไปล่าเห็ดช่วยอย่างช่วยเห็ดอย่างเห็ดได้พี่น้องคนเท่าอ่ะ อืม เหมือนเงินค่าจ้างไลฟ์สดค่าเหมือนเงินเหมือนเงินที่แบบเมื่อวานนี้ลูกค้าแบบ เงินลูกค้าแบบ จ้างอะไรเงี้ย โอนเข้าบิ๊กเลยโอนเข้าบิ๊กเลยไม่ต้องโอนเข้าหนู โอนเข้าแฟนแฟนเบิร์ด เงินแบบเป็นสิบสิบล้านก็ได้เสียให้โอนเพื่อเข้าไปย่างฟินแลนด์มาหลักเพื่อบอยใจกันนะพี่น้อง เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละ อันนี้ก็ได้ยินกันในไลฟ์อยู่นี่ดิ เงินค่าจ้างโอนให้บิ๊กเลย เลือก host ได้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้บ้านฟินแลนด์ หมายความว่าบินมาเลือก ออดิชั่นอาจจะทำบัตรออดิชั่นให้แต่ว่าขอให้พ้น ออดิชั่นขอให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนเพราะว่ายังมีงานเยอะอยู่ช่วงนี้น่าจะเป็น เร็วๆนี้แหละ
เปิดเปิดกล้อง
โทษครับอุยไอก่อนครับ
น้ำเปิดกล้องเปิดอย่างนั้นก็เลยบอกเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร เราคอนจะออนนะก็เลยไม่ค่อยจะว่าง
แม่เปิดกล้องพร้อมแล้ว แม่เฟิร์นบอกแล้ว แคมเปญรอบต่อไปน่าจะมีโอกาสได้เจอกันอยู่นะ น้องโมนี่มาแรง เด็กน้อยอย่างเก่งครับยังเป็นเป็นสร้าง เก่งมากเลยอ่ะ โมเน่เจอกับบีบีแน่นอนนะคะ
เขาก็รักกันนั่นแหละทุกคนแต่ไม่รู้ว่าความรักมันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนแต่ตอนนี้เป็น moment รักกันอาจจะในฐานะเพื่อนก่อน แล้วค่อยขยับสถานะหรือจะเป็นยังไงในอนาคตเราก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ก็คือเขารักกันนั่นแหละเขา support กันเขาช่วยกันสร้างช่วยกันทำมีโปรเจกต์ด้วยกัน มันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะ ทุกคนจากไลฟ์เมื่อวานทุกคนว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะ ทุกคนเปอร์เซ็นต์มันเกินร้อยแล้วแม่ว่าจริง ทุกคนมันไม่ใช่อะไรที่มันเขา fake เนาะมันเขาเขาช่วยกันเป็นกิจกรรมที่เขาทำด้วยกันจริงๆมันไม่มีบทละครเนี่ย บอสถ่ายคู่กับผลิตภัณฑ์ได้ภาพได้คลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วภาพเนี้ยเขาสามารถไปใช้ได้เป็นเดือนเลยหนึ่งเดือน เท่านี้ก็คุ้มแล้วเพราะว่าปกติถ้าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์จะราคาสูงมากๆเลยจ้างถ่ายจ้างรีวิวอะไรอย่างเงี้ยอืม เพลงคู่ต้องรอก่อนนะ นอนหลังเก่าอยู่นะคะทุกคนเพราะหลังใหม่ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ยังไม่มีอะไรเลย กินเป็นแต่แซ่บ <laughs> ทุกคนบอสตามแล้วเดี๋ยวไว้วันหลังมาเมาส์มอยกันใหม่เดี๋ยวสัญญาว่าจะเมาส์มอยอีกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเรื่องราวความคืบหน้ามา spoil ให้นะว่าเราจะทำอะไรมีโปรเจกต์อะไรทั้งเรื่องของ Tree Broadband Big Bass Breeze <laughs> แล้วก็โตเกียวมิวสิกด้วยนะคะทุกคนถ้า
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ